สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพี Carternativethailand เราอยู่กับรถปิกอัพที่เรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อนะครับ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ครับ และโฉมนี้ก็เป็นโฉม Minor Change หรือว่าโฉมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ นอกจากจะมีรุ่นมาตรฐานออกมาทำตลาดตามปกติทั่วไปแล้วนะครับ ในเวอร์ชัน Minor Change เนี่ยยังมีรุ่นที่เรียกว่าตกแต่งพิเศษกับเวอร์ชัน GR Sport ต้องบอกเลยครับว่าเป็นครั้งแรกของเอเชียครับ กับเวอร์ชัน GR ในบอดี้ของรถปิกอัพนะครับ ผลิตออกมา สอง รูปแบบก็คือรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ประตู แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ประตูตัวเตี้ยครับ เรียกว่ามีทั้งแบบออฟโรดขาลุย แล้วก็แนว sport racing นะครับ โดยรุ่นที่เราได้นำมารีวิวในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ประตู ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เราต้องบอกเลยว่ารถในเวอร์ชัน GR Sport เนี่ยออกแบบพัฒนาโดยวิศวกรชาวไทย เรียกว่าทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับ น่าจะเข้าใจว่าคนไทยต้องการอะไรนะครับ ทั้งรายละเอียดภายนอกภายในของเวอร์ชัน GR Sport จะแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างไรนะครับ รวมถึงสมรรถนะจะตอบโจทย์ขาลุยแนวออฟโรดมากแค่ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ด้วยกันเลยครับ พอได้ข่าวมาว่าช่วงล่างเขาเซ็ตใหม่ไปเอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะมาลงรายละเอียดในส่วนของสมรรถนะในการขับขี่ แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ ผมขอมาย้อนเล่าในส่วนของรายละเอียดรูปลักษณ์ภายนอก ความแตกต่างของ Toyota Hilux Revo ในเวอร์ชัน GR Sport ก่อน ว่ามันไม่เหมือนกับรุ่นทั่วไปยังไงนะครับ แตกต่างตรงไหนตรงไหนโดดเด่น ตามมาดูเลยครับ เราขอเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้วยความที่เป็น GR Sport เนี่ยต้องแตกต่างนี่เลยครับ กรอบกระจังหน้าทั้งหมดนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวกระจังนี่ต้องบอกเลยว่าสไตล์กันเลยนะ ดูบึกบึน ดูแกร่งนะครับ เหมือนทุนด้าหรือว่าทาโคม่าเลยนะครับ ตัวโลโก้นี่อันนี้ก็แตกต่างนะ เป็นฟอนต์โตโยต้าครับ ไม่ใช่โลโก้โตโยต้าแบบห่วงนะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวกระจังเนี่ยเป็นสีดำเมทัลลิก แล้วก็ยังมีกล้องนะครับสำหรับเก็บภาพเมื่อเราใช้งานระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ตัวยืนยันความเป็นตัวตนของ GR Sport นี่ มีเพลทประทับไว้อยู่ จี อาร์ นะครับ ถัดลงมาที่ด้านล่างที่ชายกันชนนะครับ ก็เป็น สีดำเมทัลลิกเหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะเข้าเซตกัน กับตัวกระจัง นะครับ ตัวกรอบไฟตัดหมอกก็เช่นกัน นะนี่ เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ ตัวไฟเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วย ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็เป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ดีไซน์สวยทีเดียว นอกจากนี้ครับที่ตัวกรอบนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีเหมือนติ่งยื่นขึ้นมานะ อันนี้ไม่ได้มีไว้เท่ๆหรืออะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันทำหน้าที่เป็นตัวโฟกัสลำแสงไฟนะครับ ให้ไฟเนี่ยพุ่งตรงแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นครับ ลักษณะเหมือนกับการทำงานของ ไฟฉายสมัยเก่าสังเกตไหมครับที่เราบิดโฟกัสมันนะนะยิ่งบิดให้พอดีปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะคมชัดนะครับ นอกจากนี้ครับไฟหน้าตัวนี้ ยังสามารถปรับเป็นไฟต่ำไฟสูงได้แบบอัตโนมัตินะครับ จะทำงาน โดยที่มีกล้องนะครับ เป็นตัวจับลำแสงที่บริเวณกระจกบานหน้านะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับรถไปในที่มืดๆนะบนท้องถนนกลางคืนนะครับ ถ้ามันพบว่าถนนเนี่ยแสงสว่างไม่พอนะครับ มันก็จะปรับเป็นไฟสูงให้เราอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ในขณะเดียวกันครับ ถ้ากล้องจับได้ว่าข้างหน้ามีรถสวนทางมานะ แล้วไฟเรายังเป็นไฟสูงอยู่นะครับ มันก็จะปรับ เป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ทางนี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้ไฟเราเนี่ยไปแยงตารถคันที่สวนทางมานั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านข้างครับ จุดที่บ่งบอกความเป็น GR Sport นี่เลย ชุดแต่งของบังโคลนนะครับ เป็นสีดำเมทัลลิก นะ นี่ ก็ช่วยเสริมให้ด้านข้างเนี่ยมันดูบึกบึนขึ้นมามากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ ล้อแม็กครับ ดีไซน์เฉพาะ กับรุ่น จี อาร์ เท่านั้นนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว แบบสีเมทัลลิก แล้วก็สีเงินอมดำหน่อยนะครับ two-tone นะ ส่วนตัวคาลิปเปอร์เบรกนี่เป็นสีแดงจากโรงงานนะครับพ่นมาให้เรียบร้อย พร้อมกับสัญลักษณ์ จี อาร์ ด้านในด้วย ส่วนยางที่ใช้ก็เป็นยางแบบ high terrain นะครับ Bridgestone Dueler ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านข้าง ก็เรียกว่าไม่น้อยหน้ากันนะครับ บ่งบอกถึงความเป็น จี อาร์ ด้วยชุดสติกเกอร์นะ อันเนี้ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี ซึ่ง Toyota เองเนี่ยก็ส่งรถเข้าร่วมแข่งขันด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นดำเมทัลลิกนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว สามารถปรับ และพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า ตรงนี้ก็มีกล้องนะครับ เมื่อใช้งานระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ แล้วก็จะมีไฟ Follow Me Home ให้ด้วย เช่นกันกับเพลท จี อาร์ มีมาให้ มือจับครับ สีเดียวกับตัวรถนะพร้อมระบบ Smart Entry มาให้ด้วยนะครับ ส่วนบันไดข้าง โอเคนะ เป็นแบนดีนะครับ ขึ้นเหยียบง่าย แล้วก็มีการลื่นให้ด้วยนะมาต่อกันที่ด้านท้ายครับ เติมเต็มอารมณ์ความสปอร์ตในความเป็น จี อาร์ ด้วย sport bar นะดีไซน์ก็เหมือนกับ Rocco นะ ไม่ได้แปลกแตกต่างนะครับ เป็นสีดำ metallic แต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกมันค่อนข้างจะเป็น aerodynamic ไม่ได้แบบทื่อๆนะครับ สวยดี แล้วก็ที่ซุ้มล้อก็มีตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ล้อยางไซส์เท่ากันหมดเลยกับล้อคู่หน้านะครับ ด้านท้าย เช่นกันกับสติกเกอร์ดำแดงนะครับ แล้วก็มีเพลท GR Sport ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกันนะครับ แต่ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ ฝาท้ายครับ มีระบบผ่อนแรงให้ด้วย เบามือมาก อันนี้ดีนะครับ คุณผู้หญิงก็ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ยังมีกล้องนะครับ เมื่อเราใช้เกียร์ถอยหลัง หรือว่าใช้งานระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเหนือขึ้นไปก็มีเสาอากาศแบบ shark fin ครีบฉลาม สีเดียวกับตัวรถนะครับ กันชน เข้าเซตกันด้านหน้าเลย เป็นสีดำ metallic นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Hilux Revo GR Sport นะครับ ในเวอร์ชั่นขับเคลื่อน สี่ล้อ สี่ประตูเนี่ย ก็ใช้พื้นฐานจากรุ่น Revo Rocco นะครับ แต่ว่ามาตกแต่งเพิ่มเติมให้มีความสปอร์ตนะครับ และมีความแตกต่างมากยิ่งขึ้นครับ ใครชอบแบบแต่งแบบเสร็จแล้วมาจากโรงงานนะ นี่เลย GR Sport นะครับ ลุยก็ได้ หน้าตาก็สวยนะครับ มาดูต่อที่ภายใน รถอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ ลุยมา ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง เพื่อให้เห็นอะไรบางอย่างนะนี่เมื่อเป็นรุ่นพิเศษก็ต้องมีนี่ครับ Push Start สกรีนคำว่า GR Sport มาด้วยนะครับ เช่นกันกับพวงมาลัยนะครับ ก็ต้องแตกต่างด้วย มีการใช้ Mark Center ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง สวยทีเดียวครับนะหน้าตาก็เหมือนกับ Revo Rocco แต่ว่ามีกิมมิคที่แตกต่างกันไป ตรงนี้ก็เช่นกันที่ก้านพวงมาลัยนะครับ เป็นสีดำ metallic นะ สวยอะ่ะ แล้วก็มีโลโก้ GR Sport ด้วยนะครับ ด้านหลังก็มี นี่ Paddle Shift ให้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ กราฟิกของเรือนไมล์ก็จะมีโลโก้ จี อาร์ มาให้ด้วย เท่ไม่หยอกครับ กรอบของมันเนี่ยก็เป็นสีออกเทาๆนะ ผมว่าเขาดีไซน์สวยอะ่ะ เข็มเป็นสีแดงนะครับ แม้ว่าจะเป็นแบบอนาล็อกนะ ไม่ใช่ดิจิตอลนะ แต่ว่าก็ก็สวยงามนะส่วนตรงกลางนะครับก็เป็นจอ เอ็ม ไอ ดี นะ แสดงสถานะต่างๆของตัวรถนะครับ ก็นี่กดใช้งานได้ที่สวิตช์มัลติฟังชันที่ก้านพวงมาลัยฝั่งขวานะครับเราอยากดูอะไรนะครับ ก็ปรับค่าได้ตรงนี้ นอกจากนี้ครับก็ยังมีนี่สวิตช์ Cruise Control แบบ Adaptive นะครับ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะ อย่างเช่นเราตั้งค่าความเร็วเซตไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถนนโล่งๆเลย มันก็ดีดไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เรานะครับ แต่เมื่อไรที่ไปถึงรถคันหน้าที่ความเร็วช้ากว่าเรานะครับ เขาก็ชะลอให้นะ แล้วคันหน้าเราเนี่ยบังเอิญหลบและหลบให้เราเลยนะครับ รถเราก็จะเร่งความเร็วให้อัตโนมัติ ไปที่ความเร็วที่เราตั้งไว้ อย่างที่เราตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ คันหน้าชะลอเราก็ชะลอด้วย นอกจากนี้ครับยังสามารถตั้งระยะความห่างได้ถึง สาม สเต็ปด้วยนะครับ ก็เลือกเอาตามความเหมาะสม ขับแล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยก็เอาตรงนั้นครับอ่าอีกหนึ่งความแตกต่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ ขออนุญาตลงมาเพื่อเห็นชัดๆนี่เลยครับ ตัวเบาะครับ หุ้มใหม่ แต่ว่าดีไซน์มันเนี่ยโดยรวมนะครับ เหมือนกับ Fortuner นะเขาโครงมันเนี่ย Fortuner เลยนะครับ แต่ว่ามีการบุหนังใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นหนังซูเอตคล้ายๆกำมะหยี่ครับ ผมว่ามันลดอาการลื่นไถลได้ดีนะ อันนี้มันก็ยึดกับตัวเราได้ค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับ ส่วนที่ตัวหมอนศีรษะนะครับ ก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง พร้อมกับปักโลโก้ จี อาร์ ที่ปีกเบาะนี่ เพิ่มความน่าสนใจและลูกเล่นด้วยหนังสีแดงนะครับนี่สวยนะ ตัวปีกเบาะก็สูงทีเดียวครับ แต่ผมนั่งแล้วอ่ะ ผมว่ามันมันมันแข็งไปนิดนึงนะความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามันแข็งนะครับ ดีไซน์สวย ทรงสวยเลยแหละ แต่ว่านั่งแล้วมันอาจจะไม่ค่อยสบายอ่ะผมว่านะ ตัวฐานเบาะครับก็เช่นกัน ก็มีการหุ้มด้วยหนังซูเอตนะครับ แล้วก็หนังสังเคราะห์พร้อมกับเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ นี่เบาะสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ยกขึ้นนี่นะครับ นี่ก็พนักพิงปรับเอนได้นะอ่ะมาดูกันต่อ แผงประตูครับ เช่นกันตกแต่งด้วยวัสดุสีเทาเมทัลลิกนะ หรือว่าสี smoke อะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงที่บริเวณพนักเท้าแขนให้ด้วยนะครับ กระจกออโต้สี่บานเลยนะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา ก็คือนี่เลยครับ มีวัสดุตกแต่งที่คอนโซลหน้าเป็นสีควันบุหรี่นะนี่มีมาให้นะครับเช่นกันกับที่ คอนโซล เกียร์นะครับที่บริเวณกรอบคันเกียร์เนี่ยก็ตกแต่งด้วยวัสดุสี smoke นะ นะครับมันก็จะเข้ากันกับเซตด้านหน้าของคอนโซลนะครับ พอดีเลยแหละ ใช้ได้ครับ สวยนะผมโดยรวมผมว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัวนะไม่ไม่มีอะไรโดดไปมากกว่านี้นะครับมันพอดีละ สปอร์ตด้วยแล้วก็เข้มขรึมด้วย ใช้ได้เยี่ยมครับเช่นกันกับที่ แป้นคันเร่งและเบรกนะครับเป็นแบบสปอร์ต นะนี่มีการลื่นให้ด้วยรถเลอะนิดนึงนะครับต้องขออภัย ในที่บริเวณเท้าแขน ของ เก๊ะเก็บของนะครับก็ นี่ บุค่อนข้างหนาครับนุ่มดี พร้อมกับเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเช่นกันนะครับ นี่ สวยสวยโดยพื้นฐานเนี่ย ดีไซน์ เหมือนกับ Rocco นะครับแต่ว่าเพิ่มกิมมิคเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เพดาน นี่บุสีดำหมดเลยนะครับ มือจับเยอะมากฝั่งละสองจุดอะนะครับโอ้ ทำให้ขึ้นลงได้ค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับเพราะรถมันสูงเนาะมีไอ้นี่ก็ช่วยให้คุณเข้าออกรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงกลางก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ นะแต่ว่าเขาไม่ใช่จอสีนะ นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เป็นจอลักษณะเหมือน iPad อะจอลอย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมระบบอวกาศสีดำนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกได้แบบ Dual Zone ด้วยทางข้างกันนะครับก็เป็นสวิตช์แบบบิดนะครับเมื่อเราต้องการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบสองล้อสี่ล้อ โฟร์ low โฟร์ High นะครับก็ปรับให้ตรงนี้แบบ Shift on the fly นะแล้วก็มีสวิตช์ ใช้งานระบบ ควบคุม ความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ Traction Control Diff Lock มีอยู่ตรงนี้หมดนะครับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น ช่องสำหรับเสียบ Power Outlet สิบสอง โวลต์นะครับ นอกจากนี้ครับที่คอนโซลเกียร์ก็จะมีปุ่ม ให้เลือกโหมดการขับขี่นะก็คือโหมด Eco อันนี้ก็จะเน้นประหยัดนะครับแล้วก็โหมด Power มีมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับก็ วัสดุที่ใช้ในการหุ้มเบาะนะก็เป็นแบบหนังซูเอเช่นกันครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแต่ว่าไม่มีคลิปแดงเหมือนคู่หน้าที่ตัวหมอนก็ไม่มี โลโก้ จี อาร์ นะครับ นี่แล้วก็ตรงกลาง อันนี้ผมชอบนะ พนักเท้าแขนพร้อมกับที่วางแก้วผมว่ามันดูแข็งแรงดีนะครับรถบางรุ่นบางยี่ห้อบางแบรนด์เนี่ยมันแบบมันล็อกไม่ได้อะมันแบบมันเพลงไปเลยแต่ของ Revo เนี่ยผมว่า ใช้ได้นะครับดีเลย นอกจากนี้ เบาะยังสามารถพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ได้ ดึงที่เชือกใต้ล่างนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เวลาที่เรามีของนะครับ ที่ชิ้นยาวๆเนี่ยไม่อยากวางบนเบาะก็พับแล้วก็มันจะเกี่ยวตรงนี้ได้นะครับเกี่ยวกับที่ตัว บริเวณก้านของหมอนศีรษะ นะครับ ก็ช่วย ให้ตัวรถเนี่ยมีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับ ที่หลัง พนักพิงฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็มีที่เกี่ยวให้ด้วยแล้วก็ ช่องสำหรับเก็บเอกสารเก็บแฟ้มอะไรได้ที่ควรมีสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็คือนี่ช่องแอร์หลัง มีมาให้ด้วยแล้วก็กรอบมันเนี่ย ก็เพิ่ม ความน่าสนใจด้วย วัสดุพลาสติกสี smoke นะครับฝั่งผู้ขับก็เช่นกันครับด้านหลังเนี่ยก็มี ช่องเก็บเอกสารและพร้อมกับที่เกี่ยว ตรงนี้ก็ยังมีที่เกี่ยวอีกนะ อเนกประสงค์มากๆครับ ดีดีเลย มือจับก็มีมาให้นะครับ ขึ้นลงได้สะดวกเพราะด้วยความที่รถเขาสูงนะครับถ้าไม่มีพวกนี้เนี่ยลำบากเลยนะ ยิ่งคนเฒ่าคนแก่ขึ้นลงเนี่ย พอมีไอ้นี่แล้วเนี่ยมันทำให้ สะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของขุมพลังสำหรับ Toyota Hilux Revo ขับเคลื่อนสี่ล้อสี่ประตูกับเวอร์ชัน GR Sport นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ ดีเซล Common Rail Direct Injection สองพันแปดร้อย ซีซี พร้อมกับเทอร์โบแบบแปรผัน วี เอ็น Turbo นะครับแล้วก็ Intercooler ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับส่วนแรงบิดก็ ห้าร้อย นิวตันเมตร มาแบบ flat torque นะครับตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย รอบจนถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับ ถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร วิ่งทางไกลสบายๆครับเครื่องยนต์ตัวนี้แม้ว่าจะไม่ได้ปรับจูนเพิ่มหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผมว่า ก็แรงอยู่พอตัวนะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Toyota Hilux Revo ขับเคลื่อน สี่ล้อ สี่ ประตูในเวอร์ชัน GR Sport ที่วันนี้ผมจะไม่พูดถึงไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยก็คือ ระบบช่วงล่างครับ เพราะเขาเน้นเลยว่าเขาเซตใหม่ จากเดิมเนี่ย ตามสเปคนะมันก็เป็น อิสระปีกนกสองชั้น coil spring พร้อมกับเหล็กกันโคลงในคู่หน้านะครับด้านหลังก็เป็นช็อคอัพไขว้พร้อมกับแหนบ ซึ่ง สิ่งที่เขาเซตใหม่ก็คือ โช้คอัพ ด้านหน้าก็เป็นแบบ monotube นะครับจากเดิมที่เป็นแก๊สกับน้ำมันในกระบอกนะตอนนี้เป็น monotube แล้วด้านหลังก็เช่นกันก็เป็น monotube นะครับโดยตัวโช้คเนี่ยทั้งสี่ต้นเนี่ยเป็นของคายาบ้านะ ส่วนแหนบนี่ เขาเพิ่มแผ่นครับจากเดิมที่เป็นสามแผ่นตอนนี้เป็นห้าแผ่นละ ซึ่งเขาบอกว่าสเปคเนี่ย มันแบบเดียวกับ Toyota Revo สี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อในออสเตรเลียเลยสเปคเหมือนกันเลยนะครับ แน่นอนเขาบอกว่าเซ็ตแล้วเนี่ย firm นิ่มขึ้น ผมก็ไปนั่งคิดเอ๊ะเปลี่ยนแค่นี้ มันทำได้จริงเหรอ ครับ ก็เลยลองหวดยาวๆเลยจากกรุงเทพมาเนี่ย ตอนนี้เกือบสามร้อยกิโลเมตรแล้วครับ ขับวนไปวนมาเนี่ยลองลองพิสูจน์ดู ปรากฏว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่เขาพูดคือไม่ได้อคติหรือว่าอวยอะไรนะครับ มันเปลี่ยนจากแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออ่ะ มัน มันนุ่มขึ้นนะ มันนุ่มขึ้นแล้วก็ ไอ้ character เดิมๆนะครับที่เราเคยสัมผัสที่มีอาการกระเด้งกระดอนเนี่ยนะแบบ rebound ทีๆเนี่ย มันลดน้อยลงนะครับถามว่าหายไปเลยไหมไม่หายครับแต่ว่ามันน้อยลงมันลดแบบเยอะมาก สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะครับเออผมขับทางไกลดูโอ้ใช้ความเร็วสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย เออมันขับสบายนะ มันเดินทางไกลแล้วมัน มันสบายเนื้อสบายตัวนะครับแล้วก็การเข้าโค้งต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ รถนิ่งขึ้นนะครับถามว่ามีอาการย้วยไหมมี ตามสไตล์รถมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันลดน้อยลงนะครับทำให้เรารู้สึกว่าขับได้สนุกแล้วก็มั่นใจถือว่า มาถูกจุดแล้วนะครับ เป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่ดีมากๆนะ ผมว่า น่าจะสามารถลบคำสบประมาทหรือคำปรามาสจาก เอฟ ซี แบรนด์อื่นๆนะครับที่บอกว่า Toyota ช่วงล่าง ไม่ไหวนะกระเด้งกระดอนแต่ตอนนี้ ผมบอกเลยว่า ดีมากถ้าเทียบกับรุ่นที่เป็น คู่แข่งอย่างค่ายอเมริกา เทียบได้ไหม จริงๆสเปคตัวโช้คมันคนละอย่างกันนะอันนั้นเขาเป็นแบบ แบรนด์ หมาจิ้งจอกอ่ะก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ performance อยู่แล้วนะครับ การลุยต่างๆเนี่ยก็น่าจะทำได้ สมบุกสมบันมากกว่านะครับแต่ความเป็นจริงอ่ะถามว่า Revo ที่เป็น GR Sport ดีเทียบได้ไหมผมว่ามันก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าเรื่องการลุยเนี่ยอาจจะ ผมว่าก็ยังยังแกปความห่างอยู่นะครับ แต่ที่ทำได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าดีขึ้นมากอันไหนที่ไม่ดีผมก็ตินะอันไหนที่มัน มันเป็นสิ่งที่เขาพัฒนาแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้นะผมว่า เราก็จะบอกตรงๆนะครับ ก็เรียกว่าใช้ได้นะครับ ทำให้ ให้ Revo เป็นอะไรที่ มีด้านดีเพิ่มมากขึ้นนอกจากความแรงของเครื่องยนต์หน้าตาที่โฉบเฉี่ยวแล้วเนี่ยช่วงล่างก็ ตีขึ้นมาได้นะนะครับ ประมาณนี้ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ นะครับบางทีผมอาจจะ ใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการตัดสินหรือการ มาอธิบายให้ฟังนะครับยังไงก็ต้องลองขับด้วยตัวเองนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเรายังไม่ได้ไปลองลุยหนักๆนะผมก็ขับในถนนที่เป็นทางเรียบบ้างมีลูกรังบ้างหรือว่าถนนที่อาจจะไม่เรียบกริบเนี่ย ก็ พิสูจน์ได้ในส่วนของตรงนั้นนะครับแต่ว่าทางแบบลุยหนักๆเนี่ยที่เป็นแบบเป็นหินเป็นเนินสูงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ลองนะเราอธิบายในสิ่งที่เราได้ขับนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะผมว่าเขาก็ แรงพอตัวนะ กับสองร้อยสี่แรงม้านะครับกับแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรเนี่ยผมว่าก็ก็พอเพียงอ่ะเหลือด้วยซ้ำนะครับ ก็ ถือว่า บวกขึ้น หลายๆด้านนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo ขับเคลื่อนสี่ล้อกับเวอร์ชัน GR Sport ครับผมว่าเขาทำให้มันตอบโจทย์ กลุ่มผู้ใช้ ขาลุยคนไทยมากยิ่งขึ้น นะครับ ในด้านระบบความปลอดภัยนะครับที่ติดตั้งอยู่ใน Toyota Hilux Revo ขับเคลื่อนสี่ล้อสี่ประตูกับเวอร์ชัน GR Sport นะครับ ก็ถือว่าจัดมาให้พอสมควร แล้วก็แต่ละอย่างนะครับก็เรียกว่าจำเป็นต่อการใช้งานบนท้องถนนในยุคปัจจุบันได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ Blind Spot ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะที่เราเปลี่ยนเลนนะครับ Lane Departure Alert ก็คือระบบเตือนเมื่อเราขับรถออกนอกเลนโดยที่ไม่ตั้งใจนะก็จะเตือนเป็นสัญญาณเสียงพร้อมกับกราฟิกที่จอ เอ็ม ไอ ดี สามารถวัดนะครับแล้วก็ยังมีระบบหน่วงกลับมาให้ด้วยนะก็ปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้นนะครับแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาซึ่งจะทำงานที่ความเร็วไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกจากนี้ก็ยังมี Rear Cross Traffic Alert หรือว่าระบบเตือนมุมอับสายตาขณะที่เราถอยหลังนะครับ ข้อดีของมันคือ ด้วยกายภาพของรถเนี่ยมันสูงนะครับบางทีเนี่ยเราถอยหลัง อาจจะมีเด็กนะครับเดินตัด ด้านหลังของเรา ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยอาจจะทับหรือชนเขาได้นะครับระบบนี้ก็ช่วยเตือนให้เราทราบเรียกว่าก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถือว่าดีทีเดียวครับสำหรับบทสรุปของ Toyota Hilux Revo สี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อในเวอร์ชัน GR Sport นะครับ หลังจากที่วันนี้เราได้ทดลองขับนะครับทั้ง On Road และ Off Road ต้องบอกเลยว่า รถคันนี้เปลี่ยนแปลงแล้วก็โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับรายละเอียดภายในที่สำคัญเลยสมรรถนะในการขับขี่กับระบบช่วงล่างเนี่ย เขาเซตออกมาได้ค่อนข้าง ดีขึ้นแบบชัดเจนผมลองทั้งแบบ on road แล้วก็ off road เล็กๆนะครับทางลูกรังมีน้ำขังบ้างในบางช่วงก็ไปแบบสบายๆครับช่วงล่าง firm ขึ้นที่สำคัญนุ่มขึ้นสามารถลดแรงกระแทกกระทั้นสั่นสะเทือนของตัวรถเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวกับราคา หนึ่งล้านสอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์หลากหลาย วันธรรมดาก็ขับขี่ได้นะครับ แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์คุณสามารถพาตัวเองและครอบครัวไปผจญภัยลุยออฟโรดได้แบบสนุกเลยครับ ยังไงก็อยากให้ไปทดลองขับ ลองจับ ลองสัมผัสด้วยตัวเองที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อรถ Hilux Revo ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ สี่ ประตู GR Sport ให้เราได้รีวิวและทดสอบ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Channel YouTube Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ Carternativethailand ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ